จ้าสวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ก็มีมาให้คือเก่า แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้ะของหุ้นนิเคอิที่เราให้ไป วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เนาะจ้ะว่าผลออกตัวใด จากที่เราให้ไปเนาะจ้ะก็ไปเบิ่งผลรอบเช้ากันก่อนเฮาก็ให้ไปฟันเก้าวิ่งรูดศูนย์กับเก้า ผลที่ออกมาบนออกหนึ่งสี่หก ล่างออกหนึ่งห้าจ้ะสำหรับรอบเช้าเนาะจ้ะเนาะเฮาก็บ่เข้าก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะ เฮาก็ให้ไปเป็นเพียงแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้น กับเบิ่งผลรอบเช้าไปแล้วกลับไปตามต่อเลยนะจ๊ะสำหรับผลรอบบ่าย ว่าผลออกตัวใดเนาะจ๊ะ สำหรับรอบบ่ายเฮาก็ให้ไปฟันห้า วิ่งรูดห้ากับหกเนาะจ้ะเนาะ ผลที่ออกมาบนออกศูนย์แปดสองล่างออกเจ็ดเก้าจ้ะสำหรับรอบบ่ายเฮาก็บ่เข้าเนาะจ้ะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะ ก็เบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อเลยนะจ๊ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์เนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์เนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้ทั้งสองรอบคือเก่า เทิงรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายก็มาเบิ่งแนวทางของรอบเช้ากันก่อนเนาะจ้ะรอบเช้าก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นหกกับเด่นเจ็ดไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันหก วิ่งรูดก็ให้เจ็ดกับหก ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสามจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามจ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็จะให้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางรอบเช้าไปแล้วเนาะจ้ะกลับไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางรอบบ่ายว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางรอบบ่ายก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นเจ็ดกับเด่นแปด ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันเจ็ด วิ่งรูดก็ให้แปดกับเจ็ด ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้าจ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายหรือง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะ เป็นจั่งใดแน่เนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์กันไปแล้วเนาะจ้ะถึงสองรอบถึงรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเราก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเราจะได้ไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เราคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า